ที่เห็นเป็นน้ำตกในตอนแรกก็คือน้ำจากบ่อบาดาลใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
มะละกอ อันนี้เป็นมะละกอ น่าจะแขกดำ
กอแคะครับ นี่ดกเต็มต้น
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายกะปอมกลิ่นไออีสาน วันนี้อยู่ที่ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมการเกษตรแบบผสมผสาน เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆกันค่ะ อันเนี้ยเป็นที่นาที่อยู่ในตำบลนาว่า อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นประมาณ 11 ไร่ เป็นที่นาที่พ่อเริ่มที่จะมาทำเกษตรผสมผสาน เริ่มทำเกษตรผสมผสานมาน่าจะ ปีนี้ประมาณปีนิดๆ เพิ่งเริ่มปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆค่ะ เดี๋ยวจะอธิบาย ถ้าใครที่สนใจที่จะเริ่มทำเกษตร มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง เราอาจจะทำเลยแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ก็ได้ แต่อันนี้เขาทำเพราะว่าเกษียณ แก่แล้วนะคะ ที่จะทำงาน ค่ะ ตอนนี้ ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนที่ทำอยู่ หลักๆ แกจะมี ปลูกหญ้า แล้วก็เลี้ยงวัว วัวมีตอนนี้มีวัว3ตัว บริเวณข้างหน้าเนี้ยค่ะ ตรงข้างหน้านี้จะเป็นถนน ส่วนถนนหลักจะอยู่ฝั่งนู้น เข้ามานิดนึง จะเป็นถนน นาจะติดถนนที่นา ข้างหน้าจะปลูกหญ้าประมาณ น่าจะไร่หนึ่งมั้ง ไม่มั่นใจไร่หนึ่ง แล้วก็บริเวณข้างๆอะค่ะ แกก็จะปลูกข้าว ข้าวนี้จะปลูกจนไปถึงข้างหลังนู้น จะเป็นปลูกข้าว แล้วก็ ฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นถนน แต่ก่อนไม่มีถนน ใช้ถมที่ เอาดินมาถมเป็นถนนเข้ามา ที่นาสมัยก่อนจะมีแค่ทุ่งนา มีคันนา แล้วก็มีถนน เวลาจอดรถก็จอดไว้ข้างหน้า พ่อก็มาเริ่มด้วยการมาทำถนนเข้ามา เพื่อที่จะให้เอารถเข้ามาได้สะดวก ข้างฝั่งเนี้ย โครงการของแกต่อไปจะปลูกหอม ก็คือต้นหอมอะค่ะ ปลูก เพื่อที่จะขาย ปลูกอะไรที่มันได้ขายเร็ว จะได้มีเงินมาหมุนเวียน แล้วฝั่งนี้
เข้าไปชม พาเข้าไปชมเลย
อันเนี้ยขุด สระ อันนี้เป็นสระเก่า แค่ขุ
มาขุดลอกใหม่
ดลอกใหม่ เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีน้ำ น้ำที่เห็นเป็นน้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลแล้วก็ ใช้เครื่องปั่นมาโดยใช้โซล่าเซลล์ในการเป็นพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ไฟฟ้า
อ่า
อันนี้จะเป็นเถียงนา แต่อีสานเรียกเถียงนาเถียงนาน้อยเอาไว้นอน
ที่บ้าน
เดี๋ยวนี้
กลางทุ่งนา
บ้านกลางทุ่งตอนนี้พ่อจะมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะก็คือ ของเรามีการขอไฟเข้ามาจากการไฟฟ้า มีแพนดูก่อน
นี่คือเสาไฟฟ้า
วิธีการขอไฟก็คือไปขอเสร็จแล้วเราต้องมีเสาไฟ ต้องซื้อเสามาเอง แล้วก็เอามาลงเพื่อที่จะพ่วงเข้ามา แล้วเสร็จแล้วการไฟฟ้าเขาก็จะมาติดตั้งให้ เพื่อที่จะเดินสายไฟเข้ามา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาน้อย แล้วก็ไอ้บริเวณพื้นที่ที่เหลือที่อยู่ริมบ่อริมสระนะคะ แล้วก็จะปลูก มะละกอ อันนี้เป็นมะละกอน่าจะแขกดำ
กอแคะครับ นี่ดกเต็มต้น
ปลูกมะละกอ
มะละกอดก เกษ
อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอ
ตรผสมผสาน
1 2 3 4 5 6 7 7ประมาณ7ต้น อยู่คนเดียวน่าจะกินไม่หมด พ่อน่าจะปล่อยให้มันสุกแล้วก็เอาไปขาย ขายในหมู่บ้านนะคะ ขายไม่แพง ขายถูกๆ ก็เหลือก็ขาย มีเยอะก็ขายแล้วก็แบ่ง
เหลือจากกินก็ได้ขาย
ส่วนอันเนี้ยจะเป็นกะเพรานะคะ ไม่ใช่หญ้า กะเพรามันก็จะเมล็ดร่วงก็จะเกิดเต็มขอบสระ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือ อันนี้ต้นมะเขือเทศ เอาไว้ใส่ส้มตำ
เขือเทศกำลังดก
อันนี้ก็เกิดง่ายค่ะ ก็เป็นต้นพริก
นี่ก็พริกผักสวนครัวครับ
ปลูกที่จะต้องกินนะคะ ปลูกสิ่งที่กิน <laughs> กินสิ่งที่ปลูก
<laughs> อ่า
ก็จะเป็นแบบนี้ มีตะไคร้
ตะไคร้มะเขืออันนี้พริก นี่จะเป็นพริกอะไรพริกกะเหรี่ยงหรือพริกอะไรเนี่ย
พริกเผ็ดไม่รู้ว่าพริกอะไรแต่เผ็ด
พริก พริกกะเหรี่ยงนะ พริกกะเหรี่ยงเหมือนพริกขี้หนูสวนประมาณนี้ ออกจะหอมๆหน่อย
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างหลังจากทำนา แต่ไม่รู้ว่าแกจะทำอะไรต่อไป
โครงการหน้าเห็นแกพูดว่าจะขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ
เดี๋ยวต้องรอดู
ในพื้นที่ตรงนี้ อันนี้
บ่อนี้ก็มีปลานะ มีปลาตะเพียนใช่ไหม
บ่อนี้จะปล่อยปลาไปแล้ว
ปลาตะเพียนปลานิลปลาหมอ
เพียนปลานิล ที่แกปล่อยไปประมาณ 10,000 ตัว
ปลาตะเพียนนี่ก็มีคนมารอซื้อนะคะ ที่ตำบลที่หมู่บ้านเนี้ยบ้านโนนสว่าง อันเนี้ยจะติดกับเขื่อนอุบลรัตน์ ส่วนมากเขาจะทำปลาแปรรูปปลา แปรรูปปลา เพราะฉะนั้นไอ้ปลาตะเพียนที่แกเลี้ยงไว้อะ ก็มีคนมาติดต่อ รอซื้อเพื่อที่จะทำปลาแปรรูปปลา แล้วก็ไปขายต่อ อันเนี้ยก็ทำเงินได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเงิน <laughs> ลงทุนไปเยอะเลย
อันนี้คืออะไร นี่แผงๆนี่คืออย่าง
อันนี้โซล่าเซลล์
นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ดูดน้ำจากบาดาลนะครับ เรามีการขุดเจาะบาดาลไว้แล้วก็นำแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งเพื่อรับแสงอาทิตย์ในการดูด น้ำขึ้นมาจากบาดาล ที่เห็นเป็นน้ำตกในตอนแรกก็คือน้ำจากบ่อบาดาลใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
อันนี้ น่าจะทำแบบง่ายๆ อายุการใช้งานน่าจะปีนิดๆแล้ว ก็ยังโอเคอยู่ ยังใช้งานได้ปกติ ส่วนตรงนี้เป็นคอกวัว เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ที่เห็นตรงเนี้ยคือคลองน้ำ เนี่ย อันนี้เป็นคลองเขาเรียกว่าอะไรคลองย่อย ส่วนคลองหลักจะอยู่ติดถนน อันเนี้ยมีไว้เวลา
น้ำจากเขื่อน
หน้าแล้งนี่แหละ หน้าแล้งแล้วทีเนี้ยเขา จะมีการปล่อยน้ำคลองออกมาให้เกษตรกรทำนาปรัง จะได้ทำนาได้2รอบ แต่ไม่เห็นนานแล้วแหละ ไม่เห็นน้ำ <laughs> ไม่ได้จะแล้งหรือว่าเรามาไม่ทัน ไม่ค่อยมีน้ำ น้ำมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ เพราะว่าเราอยู่ติดเขื่อนอุบลรัตน์ อันนี้เป็นคอกวัว วัว 2-3 ตัว
วัวมี3ตัวเป็นตัวเมียทั้งหมด ตอนนี้กำลังท้องแล้ว2ตัว เพิ่งเลี้ยงได้ปีเดียว
ส่วนอันนี้แกทำอะไรไว้ไม่รู้
อันนี้ จะเป็น อาหารของปลานะครับ จะมีนำเอาฟางข้าวอัดมาย่อยทับด้วยขี้วัวเป็นชั้นๆ ฟาง1ชั้น ขี้วัว1ชั้น ทับกันไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิด การเน่าเสียหรือเป็นแพลงก์ตอน เป็นอาหารของแพลงก์ตอน แพลงก์ตอนก็เป็นอาหารของปลา เป็นอาหารที่ให้ปลากินได้ทั้งปีทั้งชาติไม่มีหมดนะครับ ในจุดนี้ เราจะได้ลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหาร เขาเรียกว่าแซนด์วิชอาหารปลา ในตัวนี้แบบธรรมชาติ
คอกวัวก็ทำเอง ส่วนฟางมันมาดูฟาง จะว่าฟางอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ฟางคือฟางข้าวหลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีรถรับจ้าง อันนี้เอามาอัดก้อนฟางก้อนละ15 บาท หลังจากเกี่ยวข้าวเราก็จะมีฟาง ฟางเสร็จแล้วก็อัดเป็นก้อน เอาไว้ให้วัวกิน เวลาหน้าแล้งมันจะไม่ค่อยมีหญ้า เดี๋ยว ไม่มีหญ้ามันก็ต้องกิน ปกติมันไม่ค่อยกินหรอก เสร็จแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นบริเวณที่แกทำนา
เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ16ไร่นะครับ แปลงนี้
อันนี้จะทำนาไม่เยอะค่ะ ทำแค่ข้างหลังนี่แหละ รอบเนี้ย แต่ก็ได้ข้าวเยอะอยู่ปีนี้ ส่วนตรงนี้จะปลูกกล้วย ลงกล้วยไว้
ปลูกกล้วยตลอดแนว
และที่เห็นธงขาวๆ เห็นธงไหม
อ่า
ที่เป็นเหมือนเอาถุงพลาสติก
อ่า
อันนั้นจะเป็นรั้วไฟฟ้า เอาไว้กันวัว เพราะว่ากลางวันจะปล่อยวัวออกไปเดินกินหญ้ากินฟางข้าวตอข้าว มันเป็นรั้วไฟฟ้าช็อตไม่ให้วัวออกไปข้างนอก เพราะว่ามันจะเป็นที่นาของคนอื่น แล้วตรงนู้นเขาก็จะปลูกอ้อยปลูกอะไรของเขาไป ประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูเรื่อยๆค่ะว่าแกจะทำอะไรต่อ โอเคค่ะ อันนี้เป็นการเริ่มต้นทำการเกษตรแบบ เขาเรียกเกษตรผสมผสาน ลงทุนก็ถ้าใครอยากเริ่มก็ต้องมีทุนนิดนึง
เพราะว่านี้
อันนี้แกไม่ได้ทำครั้งเดียวจบ ก็คือทำเรื่อยๆ ลงทุนเรื่อยๆ ค่อยๆทำไป แล้วเขาก็มีเวลามาอยู่ที่บ้าน คนแก่หลังเกษียณก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำอะไรไปเรื่อย ทำด้วยมีความสุขด้วย แต่ถ้าทำด้วยแล้วได้เงินด้วยก็น่าจะมีความสุขกว่านี้ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเงิน ทำ ที่เห็นหลักๆก็คือข้าว ขายได้ แต่ข้าวราคาไม่ดี ตอนนี้ก็ยังไม่ขาย ที่เหลือก็ต้องหา พืช เขาเรียกว่าหาผัก หาอะไรที่จะมาปลูก เพื่อที่จะเป็นพืชหมุนเวียน แล้วเราสามารถขายได้ เพื่อที่จะได้ใช้เงินไป ด้วยระหว่างที่ทำเกษตรผสมผสาน ค่ะ เดี๋ยว รอบนี้ ตอนนี้ช่วงหยุดปีใหม่ พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ากลับมาบ้านเดี๋ยวมาดูกันต่อว่า เกษตรของแกจะเป็นแบบไหน ขอบคุณค่ะ